สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาไปรับของฟรี เป็นกระเป๋าสุดเท่พร้อมกางเกงนะคะ หากน้องๆคนไหนยังไม่ได้ทำภารกิจที่เป็นหมวกกับสร้อยนะคะ สามารถย้อนไปดูได้นะ เดี๋ยวเข้า map ตามพี่แป้งมาเลย พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมจ้า ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่น้องๆนะคะ ได้สร้อยกับหมวกไปแล้ว พี่แป้งนะคะจะพาน้องๆไปเอากระเป๋ากับกางเกงนะคะ โดยการที่เรานะคะจะทำมินิเกมทั้งหมด 10 มินิเกมนะคะน้องๆบอกเลยว่าไม่ยากนะคะทำตามพี่แป้งนะคะ พี่แป้งนะคะจะบอกทุกขั้นตอนเลย ให้น้องๆเข้าประตูมานะคะคำว่า school นั่นเอง ตามมาเลยค่ะ วิธีการเล่นมินิเกมของเราทั้งหมด 10 เกมนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากนะคะน้องๆ น้องๆสามารถเปิดด้านล่างขวามือนะคะ เพื่อดูว่าเราจะไปเล่นตรงไหนแล้วเดินตามลูกศรไปได้เลยนะ นี้เลยก็เดินตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เรานะคะคุยกับ NPC ตัวแรกนะคะ ที่เป็นบอทเนาะเราก็ทำการคลิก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 นะคะ ตรงสีแดงๆตรงนี้นะ จากนั้นนะคะให้น้องๆกดรูปกล่องแล้วกดรูปเฟืองค่ะ แล้วก็มากดตามพี่แป้งได้เลยนะคะ มี 11 ข้อนะคะ เรานะคะจะพาน้องเต่าออกจากเขาวงกตนั่นเอง ให้น้องๆนะคะ stop ดูนะว่าพี่แป้งกดตรงไหนบ้างนะคะ จะได้ง่ายนะ ถ้าทำเองมันก็อาจจะวุ่นวายยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าน้องๆดูพี่แป้งนะคะ ก็ 11 ข้อก็ตอบได้เลย นี่ พอเราทำเสร็จแล้วก็กดคำว่า run ได้เลยนะคะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ น้องเต่าเขาก็จะวิ่งไปจนถึงสีเขียวๆตรงนู้นที่เป็นวงกลมนั่นเอง เราก็จะเสร็จมินิเกมอันที่1แล้ว โอเค เราไปดูมินิเกมอันที่2กันเลยดีกว่า นี่นะโอ้ถึงแล้วนี่ พอเราเล่นเสร็จนะคะน้องๆ เราก็ต้องกดคลิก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 ด้วยนะคะ เพื่อให้ mission มัน complete นะคะว่าเราคุยสำเร็จแล้วทำภารกิจสำเร็จแล้ว ต่อไปเราก็กดอันที่2ไปเลยค่ะ เราก็เดินตามไปเลย ตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราไปคุยกับ teacher นะนั่นเอง ก็กดคลิกคลิกเหมือนเดิมนะคะน้องๆ แล้วคราวนี้ก็กดตรงกล่องสีแดงข้างล่างเลย เขาจะให้เรากด VR นะคะ แล้วก็กดนะคะกล่องอีกรอบหนึ่งนะ กดรูปเฟืองค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องๆนะคะ กดตามพี่แป้งมาเลย นี่เลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็กดสีเขียวๆข้างบน นี่ แล้วก็กดคลิกๆ มันก็จะสำเร็จแล้วค่ะ mission ที่2นั่นเอง เราไปดูนะคะว่าอันที่3เขาจะให้เราทำอะไรก็กดไปเลย แล้วก็วิ่งตามลูกศรมาเลยค่ะ เขานะจะให้เราขึ้นไปข้างบนนั่นเองนะคะน้องๆ นี่เราก็เข้ามาห้องนี้เลยครับ เราก็กดคุยกับคุณครูดนตรีได้เลย คลิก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 ไปนะคะ ก็เปิดกล่องสีแดงเหมือนเดิมนะ จากนั้นกดรูปเฟืองค่ะ น้องๆก็จะเห็นใช่ไหมว่ามันมีโน้ตอยู่ตามเส้นนะคะ โดยวงกลมสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเส้นนะคะ น้องๆที่อยู่ข้างบนเราก็กดตามเส้นไปได้เลยนะคะ แต่ละอันนะคะ แต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันนะน้องๆอาจจะได้ไม่เหมือนพี่แป้งนะคะ ก็ดูตามเส้นเอานะแล้วก็กะเอาเองนะคะ จากนั้นเราก็กด confirm ได้เลย ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะคะ นี่ สมมุติถ้ามันผิดน้องๆก็แก้ได้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะ นี่พี่แป้งก็ดูว่าเอ้ยตัวเองผิดตรงไหนนะ พี่แป้งก็ทำการปรับแล้วก็กด confirm ไปเลยเขาบอกโอ้ well done อย่างนี้นะ แล้วก็กดคลิกคลิกรัวๆนะคะ เพื่อให้มันผ่านนะคะน้องๆ จากนั้นนะคะ เราก็ไป mission ต่อไปเลยจ้า อันที่ 4 นั่นเอง เราก็วิ่งตามลูกศรไปเลย บอกเลยนะคะว่ามันไม่ยากนะคะน้องๆ น้องๆก็รู้แล้วว่าต้องทำ10 อันนะคะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงก็อย่ากดข้ามนะคะ ไม่งั้นจะทำไม่ได้นะ พี่แป้งจะค่อยๆ อธิบายมินิเกมทั้งหมด 10 อันนะคะ บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานมากนะคะน้องๆในการทำนะ กระเป๋ามันก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ต่อไปเขาจะให้เราวิ่งมาที่บ้านนะคะ น้องๆก็ค่อยๆวิ่งมานะ เข้าประตูหลังบ้านเหมือนพี่แป้งก็ได้นะคะ จากนั้นนะเขาจะให้เราทำการคุยเหมือนเดิมนะน้องๆ เราก็กดคุยไปเลย นี่เราก็กดคุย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 ไปนะคะเรากดรูปเฟืองที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะ กระเป๋าสีแดงของเรา เอ้ยกดตรงรูปตรงนี้นะคะนี่เขาให้เรากดอะไรเรากดตามค่ะ แล้วก็กดกดไปเลยนะคะน้องๆ นี่เขาก็จะให้เราดูนะคะว่าของใช้ในบ้านเนี่ย มันคืออะไรเราก็ตอบตามไปนะคะ ว่าไหนใช่ไม่ใช่นะคะ ตอบทั้งหมด 5 อันนะคะน้องๆก็กดเย็ดเย็ดเย็ดไปก็ได้ค่ะ เพราะบางทีมันก็ขึ้นว่าถูกทั้งหมดทุกอันนะคะ หากมันผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ต้องเริ่มใหม่นะคะน้องๆแค่กดจนกว่ามันจะถูกนะ พี่แป้งก็กดไปรัวๆเลยนี่เขาบอก mission คุณสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ เราไป mission ต่อไปดีกว่า มันก็ยังอยู่ในบ้านนะคะทำการคุยได้เลยนะ นี่เลย พอเราทำการคุยเราก็กดคลิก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 เหมือนเดิมนะคะน้องๆ แล้วก็มากดที่รูปกล่องนะคะ สีแดงกดรูปเฟืองไปเลยค่ะ กดอันแรกนะคะ โดยข้อแรกนะคะ กดรูปเฟืองนะคะ ให้เราปรับนะคะ อุณหภูมิตามที่เขากำหนดนะคะน้องๆเขาบอก 72 พี่แป้งกดลบลงมานะคะเหลือ 72 มันก็จะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 นะคะ นี่เขาให้เรากดเฟืองนะคะน้องๆ เราก็กดไปเลย เขาให้เราหาแฮมสเตอร์ตามห้องนะคะ หาน้องๆเห็นน้องๆก็กดสีแดงตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหาไม่เจอห้อง 1 ห้อง 2 มันก็จะมีห้อง 3 ห้อง 4 นะ ส่วน mission ที่ 3 ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็กดกล่องเหมือนเดิมนะคะ เราก็กดรูปเฟืองไปเลย จากนั้นนะคะเขากำหนดไว้ 50% 55 นะคะ เราก็กดตามไปเลยค่ะ ถ้าน้องๆได้เลขอื่นก็กดตามไปนะคะ จนกว่าจะถึงเลขที่เขากำหนดมานะคะน้องๆ ข้อ 4 ก็เหมือนเดิมค่ะ กดรูปเฟืองไปเลยนี่เราก็กดไม่รู้เขาให้กดอะไรเราก็กดคลิกๆไปนะคลิกเลื่อนๆไปนะ เดี๋ยวมันก็ถูกเองนะน้องๆ กดจนกว่าว่ามันจะสำเร็จนะ แล้วก็กดคลิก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 ไปเลยนะคะ เพื่อ mission ของเราจะได้เสร็จนะคะน้องๆ ต่อไปนะคะเขาจะให้เราไปเล่นปิงปองนะคะ เราก็ทำการไปเล่นปิงปองในบ้านได้เลย นี่เราก็กดไปคุยกับคนข้างหลังนะคะน้องๆเขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปเล่นนะปิงปองแล้วก็ดูทีวีโชว์นั่นเอง เราก็จะไปเล่นปิงปองกันเลยจ้ากดรูปเฟืองเหมือนเดิมนะคะ นี่บอกเลยว่าไม่ยากนะคะเขาก็จะพิบซ้ายขวานะคะน้องๆระหว่าง A กับ D นะคะเขาก็พิบ A น้องๆก็กด A นะคะเขาก็พิบ D น้องๆก็กด D ได้เลยนะคะ นี่ของเราก็สำเร็จแล้วจากนั้นเขาจะให้เราดูทีวีนะคะน้องๆแต่สมมุติถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ mission มันก็ผ่านอยู่ดีนะ หลังจากที่เราเล่นไปนะคะเขาก็จะบอกโอ๊ย good job นะคะ แสดงว่าน้องๆผ่านแล้วนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องทำการเล่นใหม่นะคะ น้องๆก็คุยไปแล้วก็คือสำเร็จแล้วถ้าเราเล่นผ่านนะ อันต่อไปนะคะ เขาจะให้เราไปเล่นโดรนนะคะ น้องๆน้องๆก็กดออกมาจากบ้านได้เลยนะคะ กดคำว่าโดรนนะคะ racing นะน้องๆน้องๆก็วิ่งตามลูกศรมาเลย เขาจะพาเราไปตรงสวนสนุกสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ เราจะทำการไปเล่นโดรนกันจ้า เราก็วิ่งตามมาเลย ตามลูกศรเลยนะคะน้องๆค่ะหาไม่เจอไม่เป็นไรนะแค่น้องๆวิ่งตามลูกศรมานะคะ น้องๆจะเลือกทำอันไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ทำไล่กันไปมันก็จะดีกว่านะคะ จะได้ไม่งงนะ โอเค เราก็มาทำการคุยเหมือนเดิมนะ โอ้โห ตรงนี้คนมุงเยอะมาก เราก็ทำการเล่นโดรนนะคะ โดยการที่ double click เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กดกล่องสีแดงข้างล่างนี้นะน้องๆ เขานะคะจะให้เรานะคะ บินโดรนนะคะน้องๆ เขาจะให้เรานะคะ บังคับโดรนนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากนะคะน้องๆ โดยจะมีห่วงทั้งหมด 10 ห่วงนะคะ ถ้ากด Q นะคะน้องๆน้องๆเล่นในคอมกด Q นะคะ โดรนก็จะเลื่อนขึ้นนะคะ หากน้องๆกด E เนี่ยโดรนมันก็จะลงนะคะ เหมือนการบังคับโดรนนั่นเอง โดยมีเวลานะคะเขากำหนดเวลาไว้นะคะน้องๆน้องๆก็ทำการบินขึ้นไปได้นะ สมมุติว่าถ้ามันค้างนะคะ ก็กดออกได้นะคะ เราก็ทำการเล่นใหม่อีกรอบนึงนะเนี่ยของพี่แป้งเนี่ยค้างเนี่ยต้องเล่นอีกรอบนึงนะเดี๋ยวแป้งเล่นให้ดูอีกรอบนึงดีกว่า มันค้างอ่ะ โอเคคราวนี้มาใหม่แล้วโห เขาให้เวลานะคะ ประมาณ1 นาทีนะคะน้องๆน้องๆก็ทำการนะคะ บินโดรนเข้าห่วงนะคะทั้งหมด10 ห่วงนั่นเองบอกแล้วว่าไม่ยากนะน้องๆพี่แป้งก็พยายามบังคับโดรนเฮ้ยทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นขนาดนี้เนี่ยโอเค เราก็ไถไปเลยจ้านี่ได้1แล้วนะคะน้องๆน้องก็ทำการบินเข้าไปในห่วงนะคะ จนครบ10 ห่วงนะ mission ก็จะสำเร็จแล้ว ตอนนี้พี่แป้งก็บินครบแล้วนะคะน้องๆจากนั้นก็วิ่งมาคุยกับ NPC นะคะ หรือบอทอีกตัวหนึ่งนะ ที่เขายืนอยู่ในนี้นะคะ playground นั่นเอง เขาจะให้เรานะทำการ VR นะคะ กับสิ่งของที่อยู่ในนี้นะคะ น้องๆก็กด double click ไปเลย นี่แล้วก็กดเฟืองนะคะ จากนั้นก็อย่าลืมกดคำว่า VR ด้วยนะคะน้องๆไม่งั้นสีเขียวๆมันจะไม่ขึ้นนะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เรานะคะเลือกทำการ renovate ใหม่นะคะน้องๆ นี่เราก็เลือกชิงช้าไปเลยนี่ เราก็ renovate ชิงช้าไปแล้วนะคะ เราต้อง renovate ทั้งหมด 4 อันนะคะน้องๆ นี่บอกเลยนะคะว่าไม่ยากนะคะ เขาให้เราไปตรงไหนน้องๆก็กดไปนะคะจนกว่าจะครบ 4 อันนะ หลังจากที่เรา renovate เสร็จแล้วนะน้องๆ เราก็คุยกลับมาคุยกับเขาแล้ว double click เหมือนเดิมนะ เพื่อจะได้ mission สำเร็จนะคะน้องๆ ต่อไปนะคะ เหลือเพียงอีก 2 อันเท่านั้นนะคะ ในการที่เราจะทำให้หมดครบ 10 อย่างนะคะ 10 อย่างนี้นะคะ พี่แป้งจะบอกว่ามันได้กระเป๋านะคะน้องๆ เหลืออีกไม่กี่อย่างนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปทำนะ ดูให้จบคลิปนะคะ จะได้ได้กางเกงนะคะ ไม่งั้นน้องๆจะไม่ได้นะ อันที่ 9 นะคะ ให้น้องๆวิ่งตามพี่แป้งมาเลยนะคะ เขาจะให้เราไปคุยกับตำรวจจราจรนั่นเอง หากน้องๆนะคะ เห็นว่าคนมันเยอะแล้วคุยไม่ได้แนะนำให้กดออกเข้าใหม่นะคะ น้องๆมันอาจจะบั๊กนะ ให้น้องๆทำการคุยให้ได้นะคะ แล้วก็กดรูปเฟืองไปเลย นี่นะคะน้องๆจะเห็นแถบสีม่วงใช่ไหม ให้น้องๆนะคะ กดคลิก3สีนี้นะคะ จนกว่ามันจะถึงขีดตรงกลางนะคะ ตรงแถบสีม่วงนะ นี่พี่แป้งค่อยๆกดคลิกดูว่าเมื่อไหร่มันจะถึงโอ้มาถึงแล้ว เขาก็จะบอกว่า thank you for you นะเราก็บอกว่าทำสำเร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะไปภารกิจสุดท้ายกันนะน้องๆว่าเนี่ยต้องทำยังไงบอกเลยว่าอันนี้ไม่ยากนะคะ พี่แป้งจะค่อยๆอธิบายนะ อันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าสุดเท่ของเรานะพี่แป้งก็ทำการเนี่ยอุ้ยเมื่อไหร่มันจะคุยได้สักทีเดี๋ยวคนรุมเยอะเนี่ยใครเอากองมาวางไว้เดี๋ยวเฮ้ยมันบัง ให้น้องกดคุยเหมือนเดิมนะคะพอเรามาคุยตรงนี้แล้วกดคุยแล้วกดรูปกระเป๋าสีแดงแล้วกดรูปเฟืองเหมือนเดิมนะ คราวนี้นะคะเขาจะให้เรานะคะเอาขนมนะคะใส่กล่องนะหากมันขึ้นนะคะน้องๆให้กดเหมือนเดิมนะคะอย่าให้อุณหภูมิมันขึ้นนะคะเราต้องหมั่นเติมนะคะพลังงานนะคะที่เขียนว่า10นี่มี refill นะคะน้องๆเพราะว่าถ้าเครื่องมันร้อนมากเนี่ยมันจะทำงานช้าลงนะคะเราคอยเติมพลังงานให้กับเครื่องจักรของเราด้วยนะคะนี่หากเครื่องจักรพังนะน้องๆน้องๆก็เพียงแค่กดคลิกนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะทำให้ดูนะเราก็คอยเติม refill นะคะอย่าให้อุณหภูมิมันเต็มหลอดพอมันขึ้นว่าเครื่องพังนะคะน้องๆก็ต้องคอยเช็คเครื่องด้วยนะ มันจะมีเนี่ยให้ขึ้นอย่างนี้นะคะนั่นคือเครื่องพังนั่นเองเราก็ต้องรีบกดนะคะน้องๆอย่าลืมเติม refill ด้วยนะอย่าให้ refill หมดนะน้องๆนี่ตอนนี้นะคะของก็ไหลมาแล้วนะเราต้องเติมของทั้งหมดกล่องละ20อันนะ3กล่องก็คือ60อันจะมีเวลากำหนดนะน้องๆพยายามกดว่าอย่าให้อุณหภูมิลดเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าไม่ยากเครื่องพังก็แค่กดตรงเครื่องนะน้องๆง่ายๆก็คือเขาให้เรากดอะไรเรากดอย่างเดียวค่ะน้องๆง่ายมากๆเลยนะนี่นะคะพี่แป้งก็จะเสร็จแล้วนะคะคอยเติม refill นะเหมือนเดิมนะคะแล้วก็คอยเช็คอุณหภูมิด้วยตอนนี้นะคะ mission ของพี่แป้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด10ภารกิจเดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะพาน้องๆไปดูนะคะว่าเราทำมาทั้งหมด10มินิเกมแล้วเนี่ยเราได้กระเป๋าจริงไหมเราไปดูกันเลยนี่นะคะพี่แป้งก็ได้กระเป๋ามาแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะขวามือนะส่วนหมวกกับสร้อยนะคะน้องๆคนไหนยังไม่ได้ไปทำนะคะพี่แป้งสอนแล้วนะคะเมื่อวานไปดูได้เลยบอกเลยว่าใส่แล้วเท่มากส่วนหมีโครานะคะข้างล่างนี้ข้างๆเสื้อแดงนะคะพี่แป้งก็สอนรับเรียบร้อยแล้วนะคะมีเวลาจำกัดนะคะได้แค่อาทิตย์เดียวนะคะถึงวันที่22รีบไปเอากันนะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูนะคะว่าของชิ้นที่2ที่เป็นกางเกงนะคะจะต้องทำยังไงบ้างนะบอกเลยภารกิจแป๊บเดียวไม่นานนะคะเราไปดูกันเลยค่ะโอเคเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่านะคะน้องๆว่าจะทำยังไงนะคะให้น้องๆนะคะเดินตามพี่แป้งมาเลยตรงคำว่า ocean นะคะที่เป็นประตูสีฟ้านั่นเองเราก็เข้าไปเลยค่ะมันจะไม่เหมือนเมื่อวานนะคะเมื่อวานพี่แป้งบอกว่าให้ดำน้ำไปนะคะแล้วก็เราก็จะได้ของเลยนะคะคือสร้อยนั่นเองนะน้องๆแต่อันนี้นะคะจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะโดยภารกิจของเราจะต้องเล่น VR ทั้งหมด 4 อย่างนะคะซึ่งพี่แป้งพาน้องๆไปเล่นแล้วทั้งหมด 2 อย่างนะคะตอนนี้นะคะเหลืออีก 2 อย่างเท่านั้นคือการดำน้ำนะคะแล้วก็ไปเก็บสมุดดูสัตว์นั่นเองพี่แป้งจะพาน้องๆไปดำน้ำก่อนนะคะโดยพี่แป้งจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่าทำยังไงนะเราก็ทำการคุยเหมือนเดิมเลยจ้าแล้วเขาจะให้เราเปิดกล่องนะคะแล้วก็เปิดกล้อง VR มานะคะเพื่อเรานะคะจะไปเก็บขยะใต้น้ำนั่นเองทั้งหมด10 อัน เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูเลย นี่เราก็กระโดดดำน้ำไปเลยจ้าเก็บขยะ10อันนะมันก็จะขึ้นเรืองแสงตรงนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าหาไม่ยากพี่แป้งจะพาไปดูว่าเก็บยังไงนะว่ายน้ำบุ้ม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 ไปเลยเราก็เจอกับอันแรกแล้วนะคะกด E ไปเลยนะน้องๆแล้วให้น้องๆใส่ตัวเลขนะคะตามที่อยู่ข้างบนนะ-67นะคะแล้วก็12นะนี่เราก็กดสีเขียวไปเลยชิ้นที่2นะคะก็เหมือนกันนะคะน้องๆโดยการที่น้องๆก็ไปกด E เก็บนะคะแล้วเขาก็จะมีตัวเลขให้เราใส่ด้านบนนะคะมันจะไม่เหมือนกันนะของน้องๆกับของพี่แป้งก็จะไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะเขาจะสุ่มไปนะคะว่าจะเป็นตัวเลขอะไรเดี๋ยวพี่แป้งจะทำอันที่2ให้ดูก่อนนะอันที่2ก็เหมือนกันนะคะนี่189นะคะแล้วก็-2ตรงนี้นะคะโอ้พี่แป้งเขียนผิดโอ้-2นะคะนี่เองเดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะไปเก็บของทั้งหมดอีก8ชิ้นนะคะเพื่อให้มันเสร็จครบ10ชิ้นนะเดี๋ยวพี่แป้งจะตัดไปให้ดูนะคะว่าต่อไปเราจะต้องไปทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้นะคะพี่แป้งก็เก็บขยะครบ10ชิ้นแล้วเราก็ทำการนะคะว่ายน้ำขึ้นฝั่งเราไปคุยกับเขาเหมือนเดิมนะคะเขาจะได้บอกนะคะว่าภารกิจของเราเสร็จแล้วนะคะทุกครั้งนะคะที่น้องๆทำภารกิจเสร็จน้องๆจะต้องคุยกับคนเดิมนะคะให้เสร็จก่อนนะไม่งั้นน้องๆทำไปแล้วน้องๆเดินหนีเลยไม่คุยให้เสร็จภารกิจนั้นจะถือว่าไม่สำเร็จนะคะตอนนี้นะคะพี่แป้งก็มาคุยกับเขานะปิดจ็อบนะคะเดี๋ยวพี่แป้งนะคะจะพาน้องๆไปเล่นอีกอันสุดท้ายนะคะเพื่อเราจะได้กางเกงสุดเท่ของเรานะคะเราไปดูกันเลยนะคะน้องๆกดตรงนี้เลยนะคะด้านซ้ายมือที่เป็นเหมือนรูปบ้านนะคะริมขวาสุดนะเพื่อเราจะมูฟกลับไปที่เมนูล็อบบี้ของเรานั่นเองเมื่อเรากลับมาแล้วนะคะให้น้องๆนะคะวิ่งตามพี่แป้งมาที่ประตูนี้เลยประตูสีเขียวๆตรงนี้นะคะเขาจะพาเราไปที่ป่านะจากนั้นนะคะให้น้องๆหันหลังมานะคะแล้วมาคุยกับตรงนี้นะคะที่อยู่ซ้ายสุดนะคะน้องๆเราก็ทำการคุยเลยกด E เหมือนเดิมค่ะแล้วก็คลิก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 เหมือนเดิมนะคะเขานะคะจะให้เรา VR นะคะหาของนะที่เป็นสมุดตามต้นไม้นะคะนี่เราก็กด VR ไปเลยมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะโดยที่เขาจะให้เราเก็บสมุดตรงนี้นะคะมีทั้งหมดนะ5อันนะน้องๆเดี๋ยวน้องจะเห็นจุดๆที่เรืองแสงนะคะน้องๆนี้เราก็ทำการเก็บให้ครบนะคะ5อันโดยอันที่4นะคะที่อยู่ซ้ายสุดพอเราเก็บเสร็จแล้วให้น้องๆสลิงนะคะขึ้นสลิงมานะเพื่อไปเก็บอันที่5นะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปเก็บถึงอันที่5ก่อนนะคะเราจะตัดภาพไปดูนะว่าต้องทำอะไรต่อเมื่อเราลงสลิงมาแล้วนะคะน้องๆเราก็จะไปเก็บอันที่5นะนี่บอกเลยว่าไม่ยากนะคะน้องๆง่ายๆนะคะพอเราเก็บสมุดเสร็จแล้วนะคะเขาจะให้เรามีภารกิจอีกอันนึงนะคะที่เป็น VR เหมือนกันคุยกับคนเดิมนะคะโดยคนนี้เขาจะให้เราทำทั้งหมด2ภารกิจนั่นเองเราก็กลับมาคุยเหมือนเดิมนะ นี่ กดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปเฟืองนะ จากนั้นนะคะเขาจะให้เราทำการนะคะ หาสัตว์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ในกล้องนะ นี่พอเราเจอนี่จระเข้กระโดดดึงๆเราก็กดตรงนี้สามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ เราเจอเสือเราก็กดนะคะ เหมือนการถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปสัตว์ต่างๆนะน้องๆ ทั้งหมด 5 ตัวนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วภารกิจของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนี่น้องๆนะคะเล่น VR ครบตามพี่แป้งตั้งแต่ต้นจนจบทุกอย่างน้องๆจะได้ 2 ชิ้นนะคะ หากน้องๆทำภารกิจอันไหนเสร็จเรียบร้อยนะคะ มันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่าเฮ้ยเราได้อะไรบ้างนะ โดยแมปนี้นะคะน้องๆ ตอนนี้นะคะมารับได้ตอนนี้ 4 ชิ้นนะคะ มีสร้อยหมวกกระเป๋าแล้วก็กางเกงนะคะน้องๆ ใครที่ยังไม่ได้สร้อยกับหมวกก็อย่าลืมไปเอานะคะ พี่แป้งสอนแล้วเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากพี่แป้งสอนละเอียดมากเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่แป้งก็จะลงคลิปนะคะ อีกหนึ่งคลิปนั่นเอง ตอนเที่ยงนะคะ อย่าลืมมาดู vlog ของพี่แป้งด้วยนะ ส่วนตอนเย็น5โมงเย็นกับรายการเดิมเลย แต่งตัวสู่ Robux อย่าลืมมาดูนะคะ ตอน5โมงเย็นเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วย ตอนเที่ยงพี่แป้งมี1คลิป และตอน5โมงเย็นมี1คลิปนะคะ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย